ยี่สิบสองว่าวของคุณสุรศักดิ์ทองสะอาดครับ
ถ้าพร้อมครับ
พร้อมนะครับว่าวตัวสีเหลือง
พร้อมยัง พร้อมเนาะ พร้อมแล้วขึ้นเลยครับ
พร้อมแล้วไปเลย ว่าวตัวสีเหลืองนะครับ พื้นสีเหลือง ไม่ได้ไปขโมยจีวรพระจากไหนมานะครับ
หางเป็นเกลียวเลยครับ
ครับโอ้โห หางเกลียวครับ โอ้โหทำหางเกลียวได้งามมากเลยนะครับ หางสีน้ำเงินอ้าวอันนี้ขึ้นโดดเด่นอีกแบบหนึ่งครับ
โอ้สีโดนแดดยังสวยน่ะต้นนี้น่ะ
ขึ้นสูงเลยครับอ้าวนี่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 คะแนนมาอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ประเภทว่าไม่กลัวลมบนนี่อันนี้น่าคิดสำหรับกรรมการนะครับ น่าคิดเลยนะ นี่ครับ ติดลมเลย ถ้าอย่างนี้ปล่อยเชือกยาวๆก็อยู่บนนั้นแหละทั้งคืนเลยนะครับ ผมว่านะ สวยมากครับ สีเหลืองมองเห็นแต่ไกลนะครับ เหมือนจีวรพระนะครับ นั่น
เออดูดิ
มองเห็นแต่ไกลนี่ก็สีเหลืองครับ
สี่โอเคคือ
นี่ สุดยอดเลยครับ
ตัวต่อไปครับ หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบหมายเลขสิบสี่เป็นว่าวของคุณทรงพลขนันครับ ทรงพลขนัน อะนันหรือขนันเนี่ยอะนันครับ คือกรรมการเขียนผมนึกว่าคอควายนะครับมันก็มีสระอะอีกด้วยแค่อะขนัน
มาจากชมรมเบ้าอีสาน
ครับ
แถวหัวลิงครับหัวลิง
เอา เป็นว่ามาจากบ้านหัวลิงใช่ไหมครับ
ครับผม นักวิ่งครับอยู่ไหน นักวิ่งพร้อมหรือยังครับ นักวิ่ง
อ้าวว่าว
พร้อมพร้อมไปเลยครับ
มองด้านหลังเป็นสีเหลืองนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ แอกดังแล้วไปแล้วครับ
เหยียบหาง
ไปแล้วไปแล้ว
เหยียบหาง
โอ้หางขาด
เหยียบหาง
หางขาดมีคนเหยียบหางมีคนขโมยหางครับ มีการเจรกรรมหางครับพี่น้องครับ
โอ้
แจ้งตำรวจหน่วยกู้ภัยได้เลยครับ
ยเนาะ เออ
หางขาดหมดเลยครับ
เหยียบหาง
ไม่เหลือเลยโอ้เหลือข้างหนึ่งครับ
เออเหยียบหาง เออ
โอ้โหนี่ ยังทรงตัว
ขนาดเสียข้างหนึ่งครับ ยังไปได้สวยนะครับ
เออ ยังทรงตัวได้อีกครับ
ครับ
อ้าวว่าวตัวนี้ครับ และว่าวที่สีเหลืองกำลังติดลมอยู่ขึ้นขึ้นก่อนไปแล้วนะครับ ทั้งคู่นะครับ ยังทรงตัวได้เหมือนกัน นี่ลีลาเหมือนกัน ติดลมบนลมสูงเหมือนกัน น่าคิดน่าคิด กรรมการคิดหนักเลยทีนี้อ้าวนี่นี่จะตัดสินยังไงก็อยู่ที่อาจจะเป็นต้องตัดสินด้วยความสวยงาม
พร้อมไหมครับ
ของรูปภาพประดับประดาอะไรอ่ะทำไมจะตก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 เสียคะแนนแล้วว้าว้าจับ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  เป็นอะไร ผมอุตส่าห์ยอแม่ผมยอไม่ชอบยอ
อกมันลอยเกินไง
เป็นว่าวที่ไม่ชอบใครยกยอ
อกอกอกลอยลอยเกินแล้วว่าวเตลิดหัวไง
ตัวต่อไปครับ
ไปเลย
หมายเลข 23 ครับ
หมายเลขยี่สามเป็นว่าวของคุณอ่า
พระคุณชัย
เอ่อชื่อผมอ่านไม่ออก.